สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำข้าวจี่กันนะคะ ข้าวจี่ของคนอีสานค่ะ ข้าวจี่ ของคนอีสาน ขั้นตอนแรกก็ เรา ล้างข้าวก่อนนะคะ เราเอาน้ำใส่ข้าว ข้าวเหนียวนะ ข้าวเหนียวเคี่ยวงู เอาอย่างดีเลย เอาให้สวยเลย เวลาทำข้าวจี่ออกมาข้าวมันจะ สวยเรียงเม็ดสวย เราล้างข้าวเราก็เอาน้ำใส่น้ำหนึ่งเราก็ เอาสารส้มเนี่ยลงไป วน ข้าวจะได้ขาวนะคะ ข้าวออกมาหุงแล้วจะขาว แล้วเราก็ไปเทน้ำนี้ทิ้ง หลังจากที่เราล้างด้วยสารส้มแล้วเทน้ำทิ้งน้ำหนึ่ง เราก็ใส่น้ำมาใหม่แล้วเราก็ใส่เกลือประมาณ1ช้อนชา แล้วก็ คนให้เกลือเข้าไปในข้าว นี่มันจะทำให้ข้าวเหนียวนิ่ม แล้วก็ เราแช่นี่ประมาณ2ชั่วโมง ชั่วโมง2ชั่วโมงก็นึ่งได้แล้ว เพราะว่าใส่เกลือแล้วทำให้ข้าวนิ่มเร็ว แล้วข้าว หุงออกมานึ่งออกมาก็จะขาว ขาวแล้วก็นิ่มไม่แข็งด้วยค่ะ อันนี้ขั้นตอนแรกของการทำข้าวจี่ค่ะ เราให้ข้าวมันนิ่มแล้วเรามานึ่งกัน เรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ข้าวของเราที่แช่เอาไว้เมื่อประมาณ2ชั่วโมงที่แล้วก็นิ่มแล้วนะคะ นี่เราก็ทำการหุงจะทำข้าวจี่แล้วค่ะ ข้าวจี่ของคนอีสานเลยค่ะ ข้าวจี่ท่าไข่ มันสิมีเคล็ดลับอยู่ ที่เฮ็ดให้ข้าวนิ่มข้าวหยังอะ เบิดมื้อก็นิ่ม เดี๋ยวอันนี้เรามานึ่งข้าวก่อนค่ะ เดี๋ยวพอข้าวสุกแล้วจั่งค่อยกลับมาเบิ่งอีกเด้อค่ะ เวลาผ่านไป20นาทีข้าวที่เราหุงไว้ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ นี่เราก็จะเปิดฝาหม้อดูค่ะ ข้าวมัน สุกแต่ยังสุกไม่ดีนะคะ เราก็ จะเอาน้ำเย็นนะคะ ไอ้น้ำธรรมดาเนี่ยค่ะ น้ำ เราพรมไป พรมในข้าวนะ ถ้ามีไอ้ที่ฉีดฝอยๆอ่ะ เหมือนที่รีดผ้าที่ฉีดสเปรย์ฉีดฝอยๆอันนั้นก็ดีค่ะ เอาฉีดใส่ข้าวเลย ฝอยๆนะบางๆหน่อย แล้วก็ทำการปิดฝาไว้ก่อน เราหุงไปนึ่งไปอีกประมาณ สัก5 นาทีก็จะ สุกแล้วค่ะ โอ้ยเดี๋ยวก็ไทยเดี๋ยวก็ลาว เมนูอีสานยามใดออกลาวออกนั่นเลย ก็ ขอโทษหลายๆเด้อค่ะเดี๋ยวก็ไทยเดี๋ยวก็ลาวมันเป็น มันติดนิสัยแล้ว ต้องขอโทษหลายๆเดี๋ยวก็ไทยกับลาวสิงงกัน พอข้าวเราสุกแล้วเนาะค่ะเราก็ เอาออกจากซึ่งมาเมื่อกี้ก็เราก็มาคนให้มันให้ไล่ไอน้ำมันออกก่อน ไล่ไอน้ำออก เมื่อกี้ที่เราพรมน้ำใส่นั่นก็เฮ็ดให้ข้าวนิ่มขึ้นนะคะข้าวสินิ่มอยู่เบิดมื้อเลยคันเราไปขายคันบ่ได้เอามา เฮ็ดข้าวจี่ก็พรมน้ำจั่งซั้นล่ะไปขายกับข้าวเหนียว หมูปิ้งอิหยังนี่ก็นิ่มเบิดมื้อ นั่นล่ะ เคล็ดลับก็เฮ็ดให้ข้าวเหนียวนิ่มก็คือพอมันสุกแล้วเราก็พรมน้ำนี่แหละค่ะ พรมน้ำแล้วปิดไว้5 นาทีเราก็เปิดมาเราก็มาส่ายเราก็มา ให้ไอน้ำมันออกอะค่ะ พอไอน้ำมันออกแล้วบัดนี้ อันนี้คือข้าวจี่เด้อค่ะข้าวจี่ทาไข่ ข้าวจี่ของคนอีสาน อันนี้น้ำกะทิหัวกะทินะคะ ก็ไอ้เกลือนี่ก็ประมาณช้อนชาค่ะ เอาลงใส่ในคนในกะทิให้ละลายเลยค่ะ พอละลายแล้วเราก็ ตักราดในข้าวเลยค่ะ อันนี้สิเฮ็ดให้ข้าวจี่เรานี่นิ่ม นิ่มกว่าเก่าอีกแล้วก็ปั้นง่ายแล้ว เฮ็ดให้ข้าวจี่เวลาย่างอะอร่อยเพิ่มขึ้น อร่อยเพิ่มขึ้นแล้วก็ ปั้นง่ายข้าวนิ่มตลอดเลยค่ะ ข้าวสินิ่มปั้นง่ายบ่แข็งเลย กินก็หอมแซ่บ ค่ะ เราก็คนใส่แล้วเราก็คนให้มัน เข้ากัน เราก็ใส่ถ้าข้าวกะเอาข้าวน้อยข้าวหลายเราก็กะ น้ำกะทิเอาบ่ต้องไปใส่หลายคือจั่งข้าวเหนียวมูนเด้อค่ะ ใส่พอแบบ เนี่ยประมาณนี้ก็พอแล้ว ถ้าข้าวเหนียวมูนเราก็สิใส่หลายกว่านี้ ค่ะ บัดนี้เราก็ปิดไว้ก่อนให้มันเย็นแล้วจั่งค่อยไปปั้นข้าวจี่ทาไข่กัน ค่ะก็สิได้ข้าวจี่ที่ หอมแซ่บแล้วก็นิ่มพร้อมค่ะ เฮ็ดบ่ยากเด้อค่ะเฮ็ดลองเบิ่ง นี่ค่ะเราไปหาฝามาอย่างนี้นะคะเป็นแบบ แล้วฝาไม่ต้องเอาตูดลึกมากค่ะฝาที่มันตื้นๆหน่อยค่ะอันนี้มันไม่มีเอามาให้ทำให้ดูชั่วคราวค่ะให้ดู เป็นตัวอย่างค่ะหาฝาที่แบนๆที่ตื้นๆหน่อย อันนี้มันฝากาแฟมันจะลึกไปหน่อย เราก็กดข้าวเข้าไปมันก็จะเสมอกันมันก็จะเท่ากันหมดเลยข้าว แล้วทำง่ายค่ะ ถ้าข้าวมันติดมือเราก็ มือไปจับ น้ำค่ะแล้วก็มาลูบๆๆๆข้าวมันก็ไม่ติดมือนะคะ ถ้าเราทำขาย ถ้าฝามัน ตื้นๆนะคะฝามันหาฝาเล็กหน่อย แล้วก็มันจะเท่ากันหมดเลยค่ะข้าว เสร็จแล้วเราก็เคาะออกอย่างนี้ค่ะ แต่อันนี้มันจะใหญ่ไปนะอันนี้คือตัวอย่างทำให้ดูนะคะ เมื่อก่อนขายจะเป็นฝาเล็กๆ แต่อันนี้ มันไม่มีก็เอามาทำตัวอย่างให้ดูเฉยๆค่ะ เราก็กด แล้วฝาตื้นๆมันก็จะเท่ากันหมดเลย กดพอดี อันนี้ฝาลึกมันก็จะใหญ่ ค่ะทำไปเรื่อยๆทำไปจนหมด เราจะทำไว้แล้วเรียงไว้เรียงไว้ เรียงแต่ละชั้นเราก็เอาพลาสติกปูปูปูไว้เวลาเราจะย่างเราก็หยิบมาย่างแล้วก็เสียบไม้ย่างค่ะ ทำไม่ยากนะคะทำง่ายค่ะลองทำดู อันนี้เขาก็ขายรวยกันเยอะนะ แต่ใครของใครก็สูตรใครนะคะสูตรใครก็สูตรมันแต่อันนี้ไม่หวงสูตรค่ะ บอกทุกคน ให้ทุกคน ถ้าเห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ในส่วนผสมของไข่ก่อนที่เราจะทากับข้าวนะคะไข่นี่ต้องใส่รสดีใส่ ซอสปรุงรสเลยนะคะให้มันออกเค็มหน่อยเวลาเราทากับข้าวแล้วมันจะอร่อย ก็มีนิดๆหน่อยๆแค่นี้ละ